ทุกคนช่วยฟังเสียงเราด้วยนะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันนี่น่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดีพาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวน เด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที แล้วใจตื่นตอนตี 4แม่เสียดายจัง ฮ่า เสียดายจัง ตี 5ไม่ถึงก็จวนแค่ทบทวนในเรื่องฝันชะนี ผู้ชายอะไรน่าหยิกก็สีแกสิกน่ารักน่าตี เพียงมาอ้ออ้อสอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วันวานถ้าถูกลวนลามจะทำไง ความคิดก็หยุดลงปับอะหมุบหมับหมุบหนับนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่หมุบหมับหมุบหมับ หมับเสียนี่ นี่ ตกใจตื่นแล้วเสียนี่แม่ เสียดายจัง <sighs> เสียดายจัง ถ้าผิดตรงไหนก็โต้ได้นะคะพอดีลืมบทง่าย